เรื่องแรกนะครับเป็นเรื่องของคุณสยามนะครับ ตกใจขวดน้ำเด้ง <laughs> คุณสยามอยู่ในสายเรียบร้อยนะครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
แหม ชื่อไพเราะเพราะพริ้งอยู่แถวไหนครับเนี่ย
ครับ ครับ ตอนนี้อยู่สมุทรสมุทรปราการครับกำลังจะกลับสิงห์บุรีครับกลับบ้านเกิดครับ
อืม โอ้ยินดียินดีเอ่อขับรถไปหรือเดินทางยังไงฮะเนี่ย
ครับ ครับอันนี้เป็น ขับขับรถเองครับ
ขับรถตอนนี้จอดอยู่ปะ
ตอนนี้ตอนนี้จอดอยู่แล้วครับเรียบร้อยแล้วครับ
โอเคไปกันกี่คนครับเนี่ย
คนเดียวครับ
ขับคนเดียวนะ
ครับ
เอ่อไม่รู้ว่าตอนนี้รถติดหรือเปล่า
ตอนนี้รู้สึกว่ารถก็เริ่มน้อยลงแล้วครับไม่ไม่ไม่ติดมากแล้วครับ
โอเคโอเค อยู่อำเภออะไรฮะเนี่ย
ผมอยู่อำเภอเมืองสิงห์บุรีครับ
อำเภอเมืองนะสิงห์บุรีก็จำจำเยอะนะ
ครับ
หมายถึงปลาช่อนนะนะ
ครับ
<laughs>
ผมผมเลี้ยวครั้งแรกอาจจะตื่นเต้นหน่อยนะครับผมไม่
ไม่ต้องตื่นเต้น
ไม่ไม่ ครับ
ไม่ต้องตื่นเต้น
ได้ได้แต่ฟังอย่างเดียวครับแต่ไม่เคยเล่า
อย่าไปคิดว่าคุยอย่าไปคิดว่าคุยกับคนหน้าตาดีอย่าไปคิดว่าคุยกับคนดังคนมีชื่อเสียงคิดว่าคุยกับลุงคนหนึ่งแถวแถวบ้านแล้วกัน
ครับ
โอเคไหม
จะพยายามครับ
นะฮะโอเคได้ได้คุณสยามประสบการณ์
ครับ
ของคุณสยามมันยังไงครับเชิญครับ
มันมันเริ่มจากว่าทางผมนั้นอยากจะกับพี่ชายครับอยากจะหาคอนโดสักที่หนึ่งครับ
ฮะ
คือพี่ชายเป็นเป็นอ่าตำรวจนะครับก็
ครับ
เราก็ตัดสินใจว่าจะหาที่มันอยู่กลางๆระหว่างผมกับพี่ชายอะครับก็
อ่า
ก็ได้สรุปว่าเรา ควรจะไปหาแถวแยกเกษตรนะครับแล้วแฟนผมพอดีว่าทำงานอยู่แถวนั้นด้วยครับ
ครับ
ก็ไปหากับพี่ชายสองคนครับก็พอดีว่ารู้จักกับพี่คนหนึ่งเขาก็แนะนำไปว่าเออคอนโดตรงเนี้ยครับมันมันมันเปิดใหม่
อืม
เพิ่งได้ประมาณปีหนึ่งเกือบสองปีครับ
ฮะ
ก็พี่มีห้องหนึ่งมันถูกเองลองเข้าไปดูไหมพอผมเข้าไปดูเขาก็ติดต่อกับนิติบุคคลให้มาคุยกับผมนะครับ
ฮะ
พอมาคุยปุ๊บผมถึงรู้ว่าอ่าทำไมราคามันถึงถูกแต่วันนี้เข้าไปคุยนั้นอ่ะผมเข้าไปคุยคนเดียวครับพี่ชายไม่ได้เข้า แล้วส่วนตัวผมเป็นผมเป็นอ่าคริสเตียนครับไม่ใช่ไม่ใช่คน ก็เลยไม่คิดไม่ไม่เลยก็เลยว่าอ่าไม่คิดเรื่องนี้ครับเพราะว่าที่ที่มันถูกก็เพราะว่าห้องเนี้ยครับ นิติก็บอกผมตรงๆว่ามันเคยมีคนผูกคอตายครับ
เออเออ
ครับแล้วทีนี้เขาก็เลยฝากขายกันมาครับ
ฮะ
ก็ผมก็ก็ก็ฟังเรื่องผีมาเยอะครับก็ตอนตอน เขาให้ผมขึ้นไปดูห้องครับผมก็ ก็พยายามนึกครับว่าทำยังไงบ้างครับว่าตอนเปิดห้องผมก็พยายามจะขอเขาเปิดเองครับพอเปิดห้องเองก็รู้สึกว่าอ่ะมันก็ปกติดีนะครับแค่มีกลิ่นแบบสับสาบปากนิดหน่อยอะครับ
อืม ฮะ
แต่อาจจะเป็นผมคิดเอออาจจะเป็นจมูกเราคิดไปเองครับเพราะเราก็เคยได้ได้กลิ่นศพมาบ้างครับ
ฮะ อา
ก็พอเข้าไปอยู่อะครับก็ผมก็ดูห้องว่าก็พยายามจะเดินหานะครับว่าจุดไหนที่เขาผูกคอตายครับ
อ้อ
ผมก็ถามพี่นิติบุคคลเขาก็ไม่ไม่ไม่ได้พูดบอกเขาบอกว่าเขาจำเขาไม่รู้เขาไม่ทราบเพราะเขาเพิ่งเพิ่งเข้ามาใหม่
ฮะ
ก็พอ ผมก็ทำลังเลว่าจะจะเอาดีไม่เอาดีครับผมก็ยื่นข้อเสนอมาให้ผมว่าเอองั้นเราเอางี้ไหมก็คือเจ้าของห้องเขาบอกว่าให้ลองเช่าอยู่สามเดือน
ฮะ
ก่อน แล้วเพราะเงินมันไม่ต้องวางเงินประกันเลยนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าจะซื้อเงินก็คือเป็นล้านก็ก็เลยให้อยู่ก่อนนะครับ
อา
ก็ผมก็ถามว่าเดือนละเท่าไหร่ครับตอนแรกผมในใจคิดว่าห้าพันหกพันครับ
อา
แต่ที่ไหนเขาบอกว่าประมาณสองพันห้าร้อยครับเฮ้ยมันถูกอย่างน้อยอ่ะก็ลองมาอยู่ดูเพราะผมก็คนคริสเตียนก็ลองลองดูครับ
ครับ
พอมาอยู่ได้สามเดือนเนี่ยผมไม่ไม่เจออะไรเลยนะครับแต่ทุกทั้งสามเดือนเนี่ยผมพยายามจะเดินหาว่าจุดไหน
ฮะ
ผมก็พยายามจะเดินครับก็ไม่มีใครบอกผมแล้วผมก็หาไม่เจอครับแล้วผมก็ตัดสินใจวันที่ผมตัดสินใจผมก็ไม่ได้บอกพี่ชายนะครับว่าห้องนี้มีคนตายเพราะว่าถ้าบอกไปเนี่ยพี่ชายเป็นคนพุทธไม่เอาแน่นอน
อา
เนี่ยขอขอโทษนะครับ
ครับ
แล้วก็พอถึงวันที่จะซื้อครับผมกับพี่ชายก็ตัดสินใจที่จะซื้อครับ
ฮะ
ก็พอซื้ออยู่มาก็สลับกันอยู่ครับพอแต่ส่วนมากพี่ชายจะไม่อยู่คนเดียวครับเพราะถ้าพี่ชายมาผมก็จะอยู่ในห้องด้วยครับ
ฮะ
ก็สิ่งที่ผิดปกติก็คือวันที่ผมนอนคนเดียวส่วนมากครับไอ้ตรงลูกบิดประตูอะครับพี่คือประตูไอ้คอนโดผมลืมเล่านะครับคอนโดก็คือจะมีหนึ่งห้องนอนแล้วก็หนึ่งห้องรับแขกครับ
ฮะ ฮะ
แล้วห้องน้ำจะอยู่ในห้อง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 นอนครับและระหว่างห้องนอนห้องรับแขกจะมีประตูบานหนึ่งกั้นกันอยู่อะครับ
อืม ฮะ
ครับอ่าไอ้ประตูห้องรับแขกอะไม่ตัวตัวกดล็อกจะอยู่ด้านในห้องนอนใช่ไหมครับก็ผมก็กดล็อกไว้ปกติครับแต่รู้สึกว่าประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองจะประมาณเนี้ยครับพอผมกดปุ๊บแล้วผมมานอนบนเตียงเนี่ยจะได้ยินเสียงแก๊กคือเสียงอ่าไอ้ตัวลูกตัว
ฮะ ตัวล็อกมันเด้ง
ตัวล็อกมันเด้งออกมาครับ
อา ๆ
ผมก็สงสัยแล้วเออทำไมมันเด้งบ่อยจังก็คิดว่ามันคงพังครับก็ก็ก็ไม่ก็ยังไม่ไม่รู้สึกอะไรตอนนั้นนะครับ
อา
ก็อยู่มาได้จนก็มีเหตุการณ์นี้เกิดบ้างไม่เกิดบ้างอะครับจนแบบแต่พี่สะใภ้นะครับเขามาอยู่แล้วเขาบอกว่าเขาบอกว่าเขาแบบไม่รู้สึกเขาเขารู้สึกว่าอยากอยู่ที่นี่เลยบอกว่าพี่ไม่อยากอยู่ว่ะพี่ว่าพี่เหงาอะไรเงี้ยครับพี่ไม่อยากอยู่เขาก็จะแบบไม่มาสักทีเลยครับแฟนผมก็ไม่มาครับแล้วผมก็อ่าผมก็อยู่ไปครับอยู่ได้ประมาณเข้าเดือนที่เก้าเนี่ยครับก็เกิดเหตุก็คือเดือนที่เก้าครับก็คือผมนอนอยู่วันนั้นผมไปทำกิจกรรมที่โรงเรียนมาครับแล้วกลับมานอนผมรู้สึกว่าผมผมนอนไม่หลับครับพี่
อ้อ อ้อ ฮะ
ยังไงก็นอนไม่หลับทั้งที่ผมเป็นคนที่หลับง่ายครับผมพยายามจะพลิกซ้ายพลิกขวาพยายามจะนอนครับแต่ก็ไม่ไม่หลับครับพี่จนจนประมาณเราเคลิ้มไปนิดนึงอะครับพี่ก็แต่ในไฟห้องผมผมปิดไฟนอนหมดอยู่แล้วครับ
อืม อืม ฮะ
ผมก็ได้ยินเสียงลูกบิดมันดังแกรกผมก็เออคงเหมือนเดิมผมไม่รู้สึกอะไรแต่ทีเนี้ยผมผมงกหัวขึ้นดูครับผมเห็นประตูมันแง้มออกมาครับประตูมันแง้มออกมาเข้ามานิดนึงครับแต่ที่ผมเห็นก็คือมันคล้ายๆมีร่างดำๆร่างนึงครับ
ฮะ เออ
นั่งนั่งติดพื้นนะครับแล้วก็เอาหลังพิงประตูครับเหมือนว่าพิงประตูแล้วก็ระหว่างเหมือนเขาโหนกับลูกบิดอยู่ครับเหมือนเหมือนมีอะไรอย่างหนึ่งดึงกับเขากับลูกบิดนะให้ผมเดาคือน่าจะเป็นเชือกครับ
ฮะ
ดึงกับเขาอยู่กับลูกบิดแล้วเขาก็คอพับลงไปครับ
เออ
แต่จังหวะนั้นที่ผมเจอคือ ผมเป็นคนที่ไม่เชื่อครับพี่ว่าเรื่องผีมันจะมีจริงอะครับ
เออ
พอผมเจอผมรู้สึกว่าผมทำอะไรไม่ถูกครับพี่มันมันกลัวมัน ที่เคยฟังเขาเล่ามาที่เราเคยรู้สึกกลัวมันไม่มันไม่ได้ครึ่งหนึ่งที่วันนั้นที่ผมเจอครับพี่มัน
เออ
ผมรู้สึกว่ามันชารู้สึกมันมันทำอะไรไม่ถูกครับพี่มัน มันจนถึงจุดจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่า มันมันกลัวจนแบบเฮ้ยกูไม่กลัวมึงแล้วกูกล้าแล้วก็
เออ
วิ่งวิ่งฝ่าออกไปจนออกมานอกห้องได้ก็โทรหาพี่ชายครับแล้วก็พี่ชายมารับแล้วก็วันนั้นก็คือเล่าเรื่องทั้งหมดให้พี่ชายฟังครับ
เออ
ก็ทีนี้ก็กลับกลับไปนอนพี่ชายแล้วพอผ่านมาประมาณสามสี่วันนะครับพี่
เออ
ก็ตัดสินใจ กลับเข้ามาขนของครับก็ใจก็ก็คือยังสับสนอยู่ครับว่า เออที่เราเจอมาเนี่ยมัน มันมันจำเป็นแล้วใช่ไหมที่เราต้องเชื่อว่าผี ผีบนโลกนี้มันมันมีจริงทั้งที่เราไม่เคยเชื่อมาก่อนเลยครับผมจะเป็นคนที่แอนตี้เรื่องนี้มากครับ
เออ ครับ
แต่วันนั้นผมผมหาคำตอบตัวเองไม่ได้ผมก็เลยทำอะไรไม่ถูกครับแต่ผมก็ยังนึกในใจว่าทำไมเราอยู่มาได้ตั้งหลายเดือนทำไมเราไม่เจอมาเจอทำไมต้องเดือนนี้ผมก็ในใจก็ทั้งเสียดายเงินทั้งเสียดายอะไรครับ
อืม
พอไป พอวันที่เก็บของครับผมก็ตัดสินใจเข้าไปถามยามครับเพราะยามคนนี้ผมเวลากลับบ้านนะครับก็จะซื้อพวกอะไรไปฝากบ่อยๆอะครับ
ครับ
ผมก็ถามเขา ตอนแรกเขาก็จะไม่บอกครับผมก็ ขอร้องครับก็วันนั้นก็พี่สะใภ้ก็เอาเงินยัดไป ขอโทษนะครับประมาณสองพันครับ
อา
เขาก็เล่าให้ฟังว่า คนที่ผูกคอตายครับเขานั่งผูกกับลูกบิดประตูครับ
โอ้
เพราะว่าผมก็ดูในในหอพักแล้วผมก็ไอ้ผมดูในคอนโดแล้วมันผมก็รู้สึกว่า มันไม่มีอะไรที่สามารถจะผูกได้ครับอย่างเช่นราวตรงตรงระเบียงอะครับ
ครับ
ก็เป็นอลูมิเนียมมันก็ไม่สามารถจะนั่งจะผูกถ้าผูกมันก็ต้องหักลงมาครับผมก็พยายามเดินหาตลอดเวลาที่อยู่นะครับ
เออ
จนเลิกหา ก็ได้ค่ะก็ก็รู้มาว่าเขา เอาเชือกผูกกับลูกบิดครับแล้วก็นั่งทิ้งตัวลงมาครับ
เออ
ให้ ก็คือเขาก็คง ก็ประมาณนี้ครับที่ผมผมรู้มา แล้วผมก็ถามว่าทำไมผมถึงมาเจอวันนี้เขาก็บอกว่า
เออ
ช่วงเดือนนี้เป็นช่วงเดือนที่ที่เขาจำไม่ผิดก็คือช่วงเดือนนี้คือช่วงเดือนที่เขาตาย
โอ้
ครับผมก็พอรู้ว่าเดือนที่เขาตายก็ ก็ทำอะไรไม่ถูกครับไม่รู้ว่าถ้าเลยเดือนมาแล้วผมกลับไปอยู่แล้วผมจะเจออีกไหม
เออ
ผมยังไม่รู้ผมจะทำยังไงต่อครับก็
เออ
เรื่องก็มีประมาณนี้ผมเล่าอาจจะไม่ค่อยน่ากลัวนะตื่นเต้น
โอ้ ผมกลัวแล้ว ผม จริง ๆ ผมน่ากลัวนะ ยิ่ง
ครับ
คือก่อนนอนน่ะ คืนนั้นน่ะ ที่คุณเจออะ
ครับ ครับ
คุณไม่ได้คิดอะไรก่อนนอนใช่ไหมว่า เฮ้ยทำไมลูกบิดมันดัง
ไม่ไม่
อะไรเงี้ย
ไม่ได้คิดครับเพราะเป็นเรื่องปกติแล้วครับก็คิดซะว่ามันก็ผมคิดว่ามันคงพังอะครับมันคงแบบ กดไปแล้วมันคงเด้งอะครับ
คือมันดังมาตลอด เก้า เดือนถูกเปล่า?
มันดังมาตลอดครับดังบ้างไม่ดังบ้างครับเป็นบาง
แต่ โอเคอาจไม่ได้ดังทุกวัน
ครับ
อาจจะดังวันโกน วันพระ ที่เราอาจจะไม่ได้สังเกตอะไรงี้
อันนั้นผมไม่ทราบครับผมไม่ได้สังเกตอย่างนั้นเลยครับ
เออ มันดังจนเรารู้สึกชิน มันน่าจะมีปัญหาอะไรสักอย่าง
ชินครับ
แล้วเราก็ไม่ได้เชื่อเรื่องนี้ด้วย
ครับ ใช่ครับผมเป็นคนที่แอนตี้เลยครับไม่ไม่มีพระไม่มีอะไรในห้องครับ
แล้วเดี๋ยวนี้ล่ะครับ
เดี๋ยวนี้ก็ยังสับสนอยู่ครับว่าจะทำยังไงครับ คือมันก้ำกึ่งครับว่าสิ่งที่เราเคยเชื่อกับสิ่งที่เราเจอมันมันแตกต่างกับความเชื่อเราครับใช่ครับ
ม มันขัดแย้งกันนะเออเออ อย่างงี้คุณสยาม
เหมือนสองทิศทางครับ
คุณสยามแล้ว ตอนแรกเนี่ย
ครับ
ตอนแรกเนี่ยอยู่ฟรี ตอนหลังมานี่คุณซื้อหรือเช่า
ตอนแรก ซื้อครับ ตอนหลังคือซื้อเลยครับตัดสินใจซื้อครับ
แล้วตอนนี้ล่ะ
ตอนนี้ก็ก็ยังเป็นชื่อของพี่ชายกับผมอยู่ครับ
เรื่องเกิดมากี่ กี่ เดือนหนึ่ง
เรื่องเกิดมานี่ยังไม่พ้นยังไม่พ้นสัปดาห์เลยครับ
โอ้
<laughs> ครับ
เพิ่งเจอเลย
ผมไม่รู้ผมก็เลยมาเล่า อยากจะเล่าให้เอ่อแฟนๆเดอะช็อคฟังผมชอบฟังครับผมยังไม่รู้ผมจะทำยังไงกับความเชื่อนี้ดีครับ ผม ผมไม่รู้ว่าจะทำยังไงกับสิ่งที่ผมรู้สึกในใจครับ ว่ามันจะทำยังไง ผมไม่เคยเจอมาเลยครับ
ไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องเชื่อนะคุณสยาม จริง ๆ แล้วอะ ไม่ต้องเชื่อกับสิ่งที่คุณเห็น เราอาจจะคิดเยอะไป
แต่วัน
เราอาจจะ
แต่วันนั้นครับ
เอ่อ ระบบขับถ่ายมีปัญหาท้องอืด อะไรอย่างงี้ มันทำให้เกิดคิด อะไรอย่างเงี้ย เอาไว้เจออีกทีหนึ่ง
ครับ <laughs> แต่วันนั้นผมรู้สึกว่า ผมก็มั่นใจในสายตาตัวเองว่ามันมันก็เห็นกับตาเพราะถ้าเราไม่เห็นกับตาเราคงไม่รู้สึกว่า เรากลัวจนเราชาเราเราเหมือนตัวเราหนักเราเราลุกจากที่นอนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับพี่มันมันก็หาคำตอบยากครับ ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงครับ
ผมถามนิดหนึ่ง ตอนที่ ตอนที่ คุณเห็นเนี่ย
ครับ
ตอนที่ประตูลูกบิดดังแกรก แล้ว แล้วคุณมองไปเห็นเงาผู้หญิง
ครับ
นั่ง แล้วเหมือนเขาถูกรั้งอะไรกับประตูที่ประตูมันแง้มเนี่ย
ผมผม ครับ
ตอนนั้นเนี่ยคุณ
ครับ
คุณ คุณหลับ คุณตื่น คุณ มันมีเวลาเท่าไรในการดู
ผมผม เวลามันมันนานจนมันนานมากครับแต่ผมไม่ได้รู้ว่ากี่นาทีแต่ผมรู้ว่าผมตื่นแน่นอนครับคือเอามือเท้าเอาข้อศอกเท้าตัวขึ้นมาเพื่อจะชะโงกหน้ามาดูตรงประตูอะครับ
อา
คือประตูอยู่ปลายปลายเท้าครับแล้วเยื้องทางซ้ายมือหน่อยนะครับคือช่วงนั้นคือผมดูแล้วผมรู้สึกว่ามันตกใจมันมันทำอะไรไม่ถูกมันไม่ใช่แบบเจอผีแล้วคุมโปงพี่มันเจอผีแล้วมันมองค้างครับ
อา แล้วภาพนั้นก็ค้างอย่างงั้นเหรอ?
มัน ใจมันหายลงใช่ใช่ครับใจมันหายลงไปที่เท้าไม่จนจนถึงจุดที่ว่าผมไม่กลัวแล้วผมกล้าที่จะวิ่งไปดูเลยว่าไอ้เงานั้นเงาอะไรผมวิ่งไปเปิดไฟก็ไม่เจออะไรแต่แต่ผมก็ไม่ได้ได้หันกลับไปมองครับผมก็วิ่งสวนออกไปเลยครับวิ่งสวนเปิดประตู
ออกจากห้อง เออ
ครับวิ่งสวนผ่านไปห้องรับแขกแล้วก็ออกไปด้านนอกเลยครับผม
ไม่อยู่ห้องเลยคืนนั้น
ตอนนั้นทำอะไรไม่ถูก ไม่อยู่ครับรู้สึกว่าตอนนี้ก็ยังไม่ไปอยู่ครับยังยังยังไม่รู้จะทำยังไงครับถามว่าเมื่อก่อนเป็นคนที่กล้าครับกล้าทุกอย่างครับว่าแต่เดี๋ยวนี้กลายเป็นคนที่กำกึ่งแล้วครับ
อืม เออ
ครับ
โอ้โฮ แสดงว่าคุณ คุณจ้องอยู่นานพอสมควร ใช้คำนี้ดีกว่าจน
ครับ ที่ผมเคยพูดกับหลายๆคนว่าเออผีแม่งไม่มีจริงครับแต่แต่พอเจอกับตัวเองแล้วผมรู้สึกว่า ผมก็ไม่กล้าพูดแล้วครับว่าผีมันไม่มีจริงครับ
อืม
ก็ก็ไม่กล้าพูดนะครับ
อืม โอ้โฮ
ผมไม่รู้วันนั้นผมก็ผมก็มั่นใจในตัวเองเพราะเราเป็นคนไม่เชื่อแต่ถ้าเราเชื่อใจเรามันมันเจอขนาดนั้นนะครับมัน
ใช่
มันเลยขัดครับตอนนี้มันเลยขัดกับสิ่งที่ผมเคยเชื่อมาครับมันเหมือนกับเราเป็นอย่างนี้มานานแล้วเรามาเจอสิ่งใหม่ครับมันรับไม่ทันครับพี่ผมรู้สึก
อืม อื ม ๆ ๆ
ครับ
โอ้ ผมว่าน่ากลัวนะ นะครับ โอเค คุณสยาม เดี๋ยวขับรถต่อใช่ไหมครับเนี่ย?
ครับเดี๋ยวขับรถต่อครับ
ครับผม เดินทางปลอดภัยนะครับ มีความสุขกับช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ